สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องระยะข้าวออกรวงนะครับ หรือ โรคที่ชอบเป็นในระยะข้าวออกรวงก็คือเมล็ดลายเมล็ดดำนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือเมล็ดแตก เราต้องแยกเป็น สามสี่ รูปแบบนะครับว่า ข้าวเนี่ย หลังจากที่ออกรวงมาแล้วเนี่ย ใบข้าวหรือว่าใบธงเนี่ยมีความสมบูรณ์ ความเขียวความงามขนาดไหน ถ้าใบธงเขียวมาก รวงออกมาสุดออกมาสวยออกมาเสมอ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยเกล็ดนะครับ เพราะว่าปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยเกล็ดเนี่ย อาจทำให้เมล็ดข้าวท่านเนี่ยแตกนะครับ แล้วก็ลายแล้วก็ดำได้ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับ เพราะบางคนบางจำพวก ชอบใส่ไนโตรเจนแล้วใส่ไนโตรเจนเพียวๆรับรวงนะครับ ไม่รู้นะครับเป็นสูตรไนโตรเจนทั้งหมดนะครับ หรือปุ๋ยสูตรตัวหน้า ท่านไหนที่ใส่ปุ๋ยรับรวงเป็นสูตรเหล่านี้ คุณไม่จำเป็นต้องฉีดปุ๋ยเกล็ด นะครับ ทางใบเมื่อข้าว ออกรวง นะครับ เพราะอาจทำให้เมล็ดแตกเมล็ดดำเมล็ดลายได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแยกเข้าสู่เมล็ดดำ เมล็ดดำเนี่ย มันคือข้าวที่เม็ดดำนะครับ แต่มันยังมีน้ำนม ก็แค่เม็ดดำน้ำนมของเมล็ดเนี่ย มันไม่เต็มเม็ด มันไม่ฟู มันไม่พองนะครับ ต้องแยกแยะด้วย มันก็ยังได้เมล็ดอยู่ แค่เมล็ดไม่ฟูเฉยๆ หรือว่าเมล็ดมันไม่สวยไม่เงานะครับ อันนี้คือเมล็ดดำเนาะ ส่วนเมล็ดลาย เมล็ดลายเนี่ย มันก็คือเมล็ดเขียวนั่นแหละครับ ก็คือมันลายจนมันมองเป็นเขียว มันไม่ยอมทอง มันไม่ยอมเหลือง ก็คือเหมือนเปลือกมันหนา เปลือกมันเขียวนะครับ ถามว่ามันได้เมล็ดไหม มันได้เมล็ดนะครับ แต่เมล็ดมันไม่ยอมสุก เหมือน ค่าแป้งมันไม่สมบูรณ์นะครับ เมื่อค่าแป้งมันไม่สมบูรณ์เนี่ย เม็ดมันก็จะออกเขียว เม็ดมันไม่ได้ออกเหลืองหรือว่าเปลือกเนี่ยมันไม่ยอมบางนะ มันเขียวเหมือนเขียวเหมือนกับใบข้าว หรือ เขียวเหมือนกับมันงามมาแหละครับ ทำให้ ข้าวพวกท่านอ่ะมันเลยไม่มีน้ำหนักนะครับ ส่วน เมล็ดแตกเนี่ย ถามว่าเมล็ดแตกเนี่ย ถ้ามันแตกตอนที่มีเมล็ดน้ำนมเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันแตก ตอนที่ข้าวกำลังอยู่ในระยะตากเกสร เช่น กำลังตากเกสรแล้วมันมันตากเกสรไม่สำเร็จเนี่ย มันโดนฝนโดนลม หรือว่า มันโดนสารเคมีที่เป็นตระกูลยาร้อนนะครับ ในจำนวนที่เข้มข้นนะครับแล้วก็จี้ ทำให้ข้าวตรงนั้นอ่ะมันอาจจะเกิดเมล็ดเนี่ยไม่สามารถผสมเกสรได้อันนี้ต้องโทษที่ตัวเราก่อนนะครับ กับสองโทษธรรมชาตินะครับ ไอ้เรื่องที่เล่ามานี่ก็คือเรื่อง ที่พวกท่านกำลังจะเกิด ถ้าฝนตก และกำลังจะเกิดสำหรับคนที่ชอบยูเรียนะครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ได้ติติงยูเรียนะครับว่ายูเรียมันจะดีหรือไม่ดีแต่ผมให้ทุกท่านใช้อย่างระมัดระวังนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง ยูเรีย ไอเรื่องเมล็ดลายนะครับก็ยังได้เมล็ดนะครับจำไว้เมล็ดลายก็ยังได้เมล็ดเมล็ดดำก็ยังได้เมล็ด เมล็ดแตก ถามว่าได้เมล็ดไหมมันได้เมล็ดนะครับแต่สิ่งที่ลาที่พาให้พวกเราไม่ได้เมล็ดเนี่ย มันก็คือขี้ลีบ นะครับคือข้าวที่ไม่มีน้ำนม นะครับหรือข้าวที่ ไม่สามารถอัดน้ำนมเข้าเมล็ดได้ เต็มร้อยนะครับหรือร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเรียกง่ายๆคือข้าวไม่เต็มโครงหรือว่าข้าวไม่เต็มเม็ดหรือเรียกง่ายๆว่าข้าวครึ่งเม็ด เกิดจากอะไรครับเกิดจากไนโตรเจน เยอะจนเกินไปที่ทุกท่านอยากใส่กันนักหนานั่นแหละครับ แล้วเมื่อท่านใส่พวกไนโตรเจนมากปุ๊บเนี่ยใบข้าวมันก็จะเขียว นะครับลำต้นข้าวก็จะเขียวรวงมันก็เขียว หลังจากมันเขียวตรงนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราจะเจอกันนะครับก็คือ หนอนกอ หนอนกอคอรวงนะครับหรือหนอน หนอนกอข้อป้องของต้นข้าวเขาเรียกหนอนเจาะ มันจะเจาะเข้าไปในป้องข้าวพวกท่านเสร็จแล้ว ลักษณะต้นข้าวพวกท่านก็จะเริ่มเหี่ยวขาวไล่ขึ้นไปเลยนะครับยันยอดยันใบและส่วนใหญ่จะขาวตั้งแต่ กัดหางปลาทูนะครับไม่ได้ขาวตอนมันออกมาขาว คือหนอนเนี่ยมันทำลายตั้งแต่ระยะต้นกลมถูกไหมครับ ระยะต้นกลมเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะลามไปจนถึงระยะ ใบธงหรือระยะหางปลาทูนะครับใบธงก็คือใบสุดท้ายหรือว่าหางปลาทูเสร็จแล้วตอนรวงมันขาวออกมาเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งจะขาวนะครับมันขาวตั้งแต่ตอนที่มันกัดหางปลาทูหรือว่าใบธงแล้วนะครับมันขาวตั้งแต่ตอนนั้นแต่พวกท่านเนี่ยไม่ ไม่เข้าใจว่า มันขาวเพราะอะไรผมก็ตอบว่ามันขาวเพราะหนอนกอนะครับส่วนคอรวงเนี่ยมันจะเป็นตรงคอ กับมันเป็นตรงระหว่างแส้นะครับ แส้ของข้าว บางทีแส้ข้าวหรือว่าละแง้ข้าวเนี่ยมันหักเม็ดตรงนั้นมันก็จะลีบ หรือคอข้าวตรงนี้มันช้ำ นะครับหรือว่ามันหักมันก็จะได้ครึ่งเมล็ดแต่ก็ยังมีเมล็ดอยู่นะครับ ส่วนคอรวงเนี่ยคอรวงเนี่ยมันจะเป็นรูปไหมนะครับไหมอยู่ระหว่าง กาบใบกับคอรวงกาบใบธงครับลองสังเกตกาบใบธง กับคอรวง มันจะคนละส่วนกันนะครับ เขาเรียกว่าโรคกาบใบแห้ง หรือว่าโรคกาบคอรวงแห้งนั่นแหละครับ มันจะเป็นระหว่างกาบ เพราะเกิดจากน้ำค้างเนี่ย มันไหลลงมาโดนกาบ แล้วก็ขังตัวของน้ำค้างเนี่ย ทำให้ตรงนั้นอ่ะมันติดเชื้อ หรือว่า โรคไนโตรเจนเยอะไปนั่นแหละครับ ก็ ไนโตรเจนเนี่ยเมื่อเราใส่เยอะเนี่ย มันไม่ได้มีผลต่อหนอน มีผลต่อเพลี้ย มีผลต่อแมลงนะครับ มันยังมีผลในระยะที่ข้าวอัด น้ำนมเข้าเมล็ดนะครับ มันไปมีมันไปมีผลและมีอาการตอนนั้น มันไม่ได้มามีอาการตอนที่ว่า ข้าว ออกรวง ไม่ได้มีอาการ ข้าวใบธง แต่จริงๆมันมีอาการตั้งแต่ ข้าวมันเริ่มเขียว เขียวเสร็จปุ๊บหนอนมันมา เพี้ยมันมา แล้วมันก็ไปทำลายในระยะนั้น เสร็จแล้วมันก็เริ่มมีอาการตอนที่มันออกรวง ทำให้พวกท่านเนี่ย ฉีดยาในตอนที่ระยะออกรวง ซึ่งมันไม่ทันนะครับ มันไม่ทัน และมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ฉะนั้น ทำไมเราถึงไม่ทำให้มันไม่เขียวเกินไปล่ะครับ คือเอาแค่เขียวพอดี เขียวพอดีนี่คือแล้วแต่คนนะครับว่า ตัวเองเคยทำเขียวมาแค่ไหน ให้มันเขียวเท่าที่เคยทำแต่ ให้เราหนักตัวท้ายไว้นะครับ เพื่อจะได้มีเมล็ดในตอนสุดท้ายนะครับ หรือ ช่วง การที่เมล็ดข้าวเนี่ยมันเข้าเมล็ดเนี่ย มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่า เมล็ดข้าวเนี่ยมัน เขียวปีเลยทั้งใบทั้งเมล็ดเนี่ย ผมถามก่อนว่ามันสร้างเข้าไปก็จริง แล้ว มันได้อะไรนะครับ ได้ข้าวครึ่งเม็ด คือถ้าท่านไหนเคยชอบเขียวมาอยู่ ท่านจะรู้ว่ามันได้ข้าวครึ่งเมล็ด มันเป็นยังไง สำหรับผมอ่ะ ผมมองว่าผมเคยทำข้าวที่แบบเขียวปัดเลยนะครับ เขียวแบบเขียวมากเลย เขียวจนแบบ เขียวดำอะนะครับ ผลสุดท้ายแล้วตอนข้าวมันออกรวงมานะรวงมันใหญ่รวงมันสวยทุกอย่างนะครับ จากประสบการณ์ที่เจอนะดีทุกอย่างสวยทุกอย่างงามทุกอย่าง แต่ตอนสุดท้ายเนี่ย เรามาตายตอนที่ข้าวมันเริ่มโน้มรวงนะครับ หรือมา มาตายตอนที่ข้าวมันเริ่มออกรวง แล้วก็เริ่มโน้มรวง โดยที่ในระยะที่โน้มรวงเนี่ยข้าวมันยังไม่เต็มเมล็ดเลยครับ ยังไม่ยังไม่ได้สะสมน้ำนมจนเต็มเมล็ด ข้าวมันเริ่มยุบ เม็ดเริ่มดำ เริ่มยุบ เริ่มแห้ง แล้วก็เริ่มเป็นใบแห้ง แล้วก็กรอบ แล้วสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นข้าว เป็นทั้งไม่คอรวง เป็นทั้งเพี้ยกระโดดดูดน้ำเลี้ยงทำให้เราไม่ได้น้ำนม และสุดท้ายก็คือ ข้าวเน่าข้อป้องหรือหนอนเจาะข้อป้องนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า คนที่เขียวเนี่ย เรามีวิธีแก้ยังไงนะครับ ถ้าเขียวแบบนี้นะครับ แนะนำว่า หลังจากข้าวออกรวงหมดเนี่ย คนที่เขียวมากๆ หรือบ้ายูเรียมาเนี่ย ให้ระบายน้ำออกนะครับ ระบายน้ำออกให้เหลือแค่เฉาะแฉะหรือว่าเหลือคุกคิก และฉีดพวกแคลเซียม กับปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ เข้าไปช่วยนะครับ มันจะช่วยลดการงามของปุ๋ยได้นะครับ ลองดูนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ